ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
เขมรตัดพ้อครับนะไทยล้อมรั้วขนาดนี้เราคงไม่อยากเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วโอ้โหเพื่อนพ่อเพื่อนแม่มึงสิ <laughs> นะ นะครับ โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงดีวะเขมรเนี่ยนะ นะคนประเทศมึงก็มาด่าเสียมจันไรอยู่ไม่ใช่เหรอ นะ คนประเทศมึงก็มาทำคลิปเหยียบธงชาติประเทศไทยอยู่ไม่ใช่เหรอ นะ ก็ประเทศมึงไม่ใช่เหรอที่แบนปั๊มปตท.แบนสินค้าไทยไม่ใช่เหรอ แล้วมึงอยากจะเป็นเพื่อนอีกเหรอนะ มึงจะมาตัดพ้ออีกเหรอว่าล้อมรั้วขนาดนี้ไม่อยากจะเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ โอ้โห <laughs> นะมึงนี่หน้าหนาพอๆไอ้อุ้งอิงเลยนะไอ้เขมรนะ นะครับคนอย่างมึงไม่มีใครก็อยากเป็นเพื่อนหรอก นะ โอ้ย พวกเขาเรียกว่า หน้าไหว้หลังหลอกนะพวกลิงหลอกเจ้านะพวกคดในข้องอกันในกระดูก นะครับพวก เขาเรียกว่าอะไร คลื่นใต้น้ำนะ มีอะไรอ่ะสุภาษิตไทย นะครับสรรหาให้มันหน่อยสินะพวกคิดไม่ซื่อนะ พวก อะไรอ่ะ กินบนเรือนขี้บนหลังคานะ นะครับสารพัดเลยพวกมึงอ่ะ พวกเลี้ยงงูเห่า <laughs> โอ้โห นะมึงทำกับประเทศไทยขนาดนี้ประเทศไทยก็อยู่เฉยๆนะ มีแต่พวกมึงอ่ะนะมาหาเรื่องประเทศไทย นะ ยิงก็ยิงประเทศไทยยิงโรงพยาบาลยิงโรงเรียนยิงโอ้โห โรงพยาบาลพังเสียหายเนี่ย นะมึงยังบอกว่ายังอยากจะเป็นเพื่อนกันนี่เหรออย่างเงี้ยเหรอ นะ มึงยิงเข้าเซเว่นเนี่ย มึงยิงเข้าบ้านกูเนี่ย นะประชาชนตายเนี่ยมึงยังบอกจึงเป็นเพื่อนอีกเหรอ ฮะ โอ้โห หน้ามึนหน้าด้านหน้าทนจริงๆเขมรเอ้ย นะครับมึงกับกูไม่ต้องเป็นเพื่อนกันหรอกนะ ไอ้รัฐบาลมีแต่ไอ้รัฐบาลน่ะอยากเป็นเพื่อนกับมึงอ่ะ อยากจะเจรจากับมึงอ่ะนะ มึงไม่รู้จะเจรจาอะไรกันนักหนา ยิงประชาชนตายขนาดนี้มึงยังจะไปเจรจากับมันอีกโอ้กูระเงือดไหล นะครับ โอ้โห มึงไม่เห็นหัวคนไทยเลยอ่ะมึงยิงมาแบบ สาดมาแบบมั่วๆแล้วมึงก็โอ้โห นะ ยิงมาวางกับระเบิดคนไทยอีกอย่างเงี้ย นะครับ ใครจะเป็นเพื่อนกับมึงวะนะ ใครจะเป็นเพื่อนกับเพื่อนไปเถอะมึงเป็นเพื่อนกับไอ้ทักษิณนะเป็นเพื่อนกับอุ๊งอิ๊งอ่ะมึงเป็นไปเถอะนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ